สวัสดีครับ ยามเย็นวันนี้ฮะสองคันเลยครับ สุดท้ายครับปิดจ็อบสำหรับวันนี้ฮะ ดึกหน่อยแต่มาแน่ครับผมสำหรับ Ford Ranger ฮะทำงานแบบ SQL นะฮะเน้นดังด้วยแล้วเสียงดีด้วยฮะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จาก เจ บี แอล นะฮะ Stage หกศูนย์เจ็ด และ หกสามเจ็ด ครับ งานเข้า fill นะครับ เก็บงานใส่กระบอก fill แบบนี้นะฮะใส่ท่อหดเดินกระดูกงูนะฮะเก็บงานเรียบร้อยแบบนี้ฮะ โอเคครับ ขอบคุณ Ford Ranger ฮะ อันนี้จากนครราชสีมาครับ ลำโพงลงในประตูเดิมทั้งหมดเลยนะฮะตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะฮะ ด้านหน้าเลือกเป็น เจ บี แอล นะครับ หกศูนย์เจ็ด ฮะ Stage นะฮะจาก เจ บี แอล ครับ ฟัง tweeter ฮะ คมชัด ทุกมิติเสียงนะครับ เสียงกลางครับ ใส่ไฟหน้าลำโพงนะฮะ ด้านหลังเป็น เจ บี แอล นะครับ หกสามเจ็ด เป็นลำโพงสามทางครับ จาก เจ บี แอล ฮะ คมชัดนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ เสริมความถี่ต่ำด้วยพลังเบสจาก Bostwick ฮะ สามหนึ่งศูนย์ ดี ฮะ Double Voice นะฮะ เป็น Voice คู่นั่นเองนะฮะ ใส่ใน ตู้เปิดฮะ เว้าหลบพิงหลังแบบนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ฮะ ปกติตรงนี้จะมีกระดูกงูตรงกลางนะฮะ นี่ครับเป็นสอง pot ครับ สองดอกนะครับ สิบนิ้ว Bostwick ครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีฮะ เสียงดีครับ ก่อนใส่ลำโพงเราทำการ damp นะครับ ด้วย Data System ครับ ลำโพงประตูทั้งหมดขับด้วย เอ ดี Audio ฮะ Power สี่แนวเสียงดีฮะ ส่วนตัวนี้ฮะ วี อาร์ Pro ครับทำหน้าที่ขับซับเบสนะฮะ ตัวนี้ฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp เจ็ด band ฮะ จาก Platinum X ครับ
天下第一纨绔最跋扈的草。
โอเคนะครับ ก็จบไปหนึ่งผลงานเพลงครับ
听说有人当街骂我呢。
เดี๋ยว เราจะแนะนำลูกค้านะครับ ท่านใดที่มีความสนใจนะ ที่จะติดตั้งสามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับ งานลงที่เดิมทั้งหมดแบบนี้ สอบถามได้ที่ช่องทางนะครับ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ น้าฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ